สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิงแล้วนะ คลิปนี้นะครับผมก็เกิดข้อสงสัยอีกแล้วนะ เกี่ยวกับจิ้งจอกหิมะนะครับ ซึ่งผมก็มีความสงสัยว่า จิ้งจอกหิมะเนี่ยในคำอธิบายที่แอดมินเขาส่งมาให้ดูนะครับ ก็คือ จิ้งจอกหิมะเนี่ยจะช่วยหาสมบัติได้นะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่า จะช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับ ในคำอธิบายเขาบอกว่าให้ลองป้อนเนื้อกระต่ายนะครับ เนื้อกระต่าย โอเค อันนี้นะครับ เนื้อสุกมาด้วยมา เนื้อดิบ โอเคลองเอาเนื้ออื่นมาด้วยมา อันนี้น่าจะเนื้อจามรีนะ ลองดูนะครับ ลองป้อนเนื้อจามรีดูก่อน กินไหม เดี๋ยวปรับเป็น ผจญภัยจำลอง โอเค ไม่รับนะครับ ไม่กินเนาะ อันนี้เป็นน่าจะเนื้อกระต่ายพร้อมกิน <laughs> ไม่รับนะครับ ไม่รับ โอเค เนื้อกระต่ายสุก เนื้อกระต่ายสุกก็ไม่รับนะ อย่างสุดท้ายครับ นี่เป็นเนื้อกระต่ายดิบนะครับ รับนะครับ วิเดี๋ยวขุดด้วยเหรอ ขุดหาสมบัติด้วยนะครับ เดี๋ยว อันนี้สมบัติจริงเหรอ <laughs> เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองอ่านดู เมล็ดพุ่มนะครับ ชื่อเมล็ดพันธุ์นะ คือเมล็ดพุ่มนะครับ อ่ะ ลองดูอีกตัวหนึ่ง มาแล้ว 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 สมบัติมาแล้ว <laughs> ขอดูหน่อย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ได้อะไร ได้ขนของตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลองดู ขนกระต่ายหิมะนะครับ ได้ขนกระต่ายหิมะนะ <laughs> สงสัยตัวกระต่ายมันกินหมดแล้วนะครับ มันก็เลยให้ขนมาแทน อ่ะลองดูอีกทีนึง ไม่ได้เหรอ อ้าว ตัวนี้ล่ะ อุ้ย ตัวนี้ยังขุดอยู่ มา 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 ได้อีกแล้วนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ของต้นเหมันใช่ไหม ลองอีก ลองอีก เพราะว่า น่าจะไม่มีแค่นี้ น่าจะมีอีก เดี๋ยวลองดู โอเค ได้ละ ขุดเลย ขุดเลย ขอหน่อย ขอหน่อย ขอของดีๆ อึ๊บ <laughs> ได้เขามานะครับ น่าจะเป็นเขาจามรีนะ เดี๋ยว ขอลองให้อีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนตัวก่อน เอาตัวนี้มา ตัวนี้ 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 อยู่ไหนอะมา โอเค ขุดแล้ว ขุดแล้ว ของดี โอ้โห ของดีมาก ได้ต้นอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนต้นสนเลย <laughs> ขุดเลย ขุดเลย ของดีเปล่า <laughs> อะไรเนี่ย ได้ลูกสนมานะครับ แต่ก็ยังไม่เจอของซ้ำนะ ยังเป็นของใหม่ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ อาจจะ ได้อย่างอื่นอีก เดี๋ยวลองดู ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยจนกว่าจะเจอของซ้ำอ่ะ เป็นของใหม่อยู่นะครับ ยังเป็นของที่แบบ ยังไม่ซ้ำนะ ลองดูนะฮะ ได้มา7อย่างแล้ว โอเค อันนี้คือเมล็ดพันธุ์อะไรเอ่ย เมล็ดพันธุ์อีกแล้วนะครับ สลับหมาจิ้งจอกไปเรื่อยนะ อุ๊ย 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 ลืม ไอ้ตัวนี้มันตี โอ้โห ปลาหิมะใส่ด้วย <laughs> โอเค เข้าใกล้ไม่ได้นะฮะ ไอกาดจะตี เดี๋ยว โอ้โห ขอของดี โอเค เริ่มเป็นของซ้ำละ เดี๋ยวใจเย็นไปแล้ว โอ้โห ไอกาดใจร้อน จะฆ่าอย่างเดียว มา ขอของดีหน่อย ของดี เริ่มเป็นของซ้ำแล้วครับ อันนี้ได้เมล็ดสนมา2ลูกละ ได้หนังนะครับ อึ๊บ ขุดแล้ว ของดีแน่นอน <laughs> ของซ้ำนะครับ ได้เป็นลูกสนนะ ลูกสนอีกแล้วนะ ได้เยอะมาก สงสัยจิ้งจอกชอบกินลูกสน <laughs> เอาใหม่ ขอตัวนี้หน่อย ตัวนี้ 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 ตัวนี้จะได้อะไร ตัวนี้ได้อะไร มา หาสมบัติมา เจอสมบัติ อันล้ำค่า ได้ขนอีกแล้วนะครับ ขนกระต่ายนะ เริ่มเห็นของซ้ำแล้วนะครับ ได้ของมาทั้งหมด 9 อย่างนะ มีของซ้ำอยู่ ของนี้ซ้ำเหรอ รู้สึกว่าจะวิ่งผ่านวัวแล้วได้มาเนาะ วัวมันตีกันนะครับ จามรีมันตีกัน แล้วเราก็ได้ของนี้มา ได้ของซ้ำมา2อย่างแล้วนะ ก็คือ ผลของลูกสนแล้วก็ขนกระต่าย เดี๋ยวลองดู ลองไปอีก ลองไปเรื่อยนะครับ อะไรอีก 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 ของดี ของดี ลูกสนอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นของโหลราคานี้ <laughs> ได้ลูกสนบ่อยนะ มา สมบัติ สุดยิ่งใหญ่ โอ้โห เขาของจามรีอีกแล้วนะครับ เสียใจด้วยท่านไม่ได้ไปต่อ มา อีกสักตัวแล้วกันนะ ตัวสุดท้ายนะครับ ลองดู น่าจะของซ้ำแล้วล่ะ สมบัติ สมบัติ โอ้ เดี๋ยวได้เห็ดนะครับ ยังได้เห็ดมาด้วยนะ ไม่ซ้ำแล้วนะ ไม่ซ้ำแล้วนะจ๊ะ จิ้งจอกตัวนี้ได้เห็ดนะ ว่าจะหยุด <laughs> แต่ดันได้ของใหม่อะมา ตัวนี้ไม่รับแล้วอ่ะ ต้องหาตัวอื่น ตัวนี้ว่าไง ตัวนี้พร้อมหรือยัง พร้อมจะขุดสมบัติหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ขอของใหม่หน่อย ของดี ได้เมล็ดพันธุ์เห็ดนะครับ เริ่มเห็นของใหม่แล้วนะ แต่เป็นของที่เกี่ยวกับเห็ด เห็ดน้ำแข็ง มา ขออีกหน่อย อีกสักที ของดีๆ มีไหม มีหรือเปล่านะครับ มีแน่ๆ <laughs> เขาจะบรีนี่แหละ มีแน่ๆ เดี๋ยวลองให้2ตัวนี้ มาให้พร้อมกันเลย ตัวนี้1ตัวนี้1มา เริ่มขุดมา ของดี โอ้โห อันนี้ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ของดี เมล็ดพันธุ์อีกแล้ว อ่ะ เอาเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะครับ ได้มาทั้งหมด 11 อย่างนะ มีเขาจามรีนะครับ มีเมล็ดพันธุ์ดอก อันนี้ดอกเหมันใช่ไหม <laughs> ผมลืมชื่อนะครับ อันนี้ก็ดอกของมันนะครับ อันนี้เป็นขนกระต่ายนะ อันนี้เป็นพุ่มไม้นะครับ เหมือนต้นสนเลยอ่ะ อันนี้เมล็ดพันธุ์พุ่มนะครับ ลูกสน แล้วก็ นี่ดอกอะไรอะโปเซียนเหรอ <laughs> เมล็ดพันธุ์อีกแล้วนะครับ เป็นดอกไม้ที่เกี่ยวกับหิมะเนาะ หนังสัตว์ แล้วก็เห็ดนะครับ เห็ดหิมะเนาะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ของเห็ดหิมะนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาลองให้ดูแล้วนะครับว่าถ้าเราให้เนื้อกระต่ายกับจิ้งจอกนะ เขาจะหาสมบัติให้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เนื้อกระต่ายกับขนเลยเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องให้ก็ขุดได้ นี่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 เห็นไหม อ้าว ได้อะไรอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ขุดนะครับ แต่ไม่ได้อะไรเลยนะ สงสัยจะฝังอาหารไว้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาลองให้ดูแล้วนะครับว่าถ้าเราให้เนื้อกระต่ายกับจิ้งจอกเขาก็จะขุดหาสมบัติให้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ